ก็ออกกระเพาะประจำปีไม่ต้องรอไม่เสียเวลาก็รับ
สวัสดีค่ะ ทุกคน วันนี้เจอกันกับกะทิอีกแล้วเช่นเคย รู้หรือยังคะสำหรับลูกค้าที่ใช้รถติดตั้งก๊าซ ซี เอ็น จี หรือ เอ็น จี วี มีผลบังคับใช้แล้วนะคะ ในเรื่องของการสแกน คิว อาร์ Code ในการเติมแก๊สที่ปั๊มนั่นเอง วันนี้กะทิจะมาชี้แจงให้ฟังนะคะว่าขั้นตอนในการที่เราจะเข้าไปเติมก๊าซ ซี เอ็น จี หรือ เอ็น จี วี นั้น ต้องมีขั้นตอนอะไรบ้าง ไม่ยุ่งยากเลยค่ะ แต่เดิมเลยนะคะ จะมีแค่เพียงสติกเกอร์สีเขียว อันเดียวเท่านั้นที่ติดอยู่ด้านหน้ากระจกซ้ายของรถที่ใช้ก๊าซ ซี เอ็น จี หรือ เอ็น จี วี แต่ปัจจุบันนี้นะคะ จะมีสติกเกอร์สีเหลืองนะคะ มาเพิ่มเติมอีกหนึ่งสีค่ะ ก็หมายความว่ารถยนต์ที่ใช้ก๊าซ ซี เอ็น จี หรือ เอ็น จี วี นั้น มีถังที่มีอายุไม่เกินหนึ่งปี จะมีสติกเกอร์สีเหลืองเพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งใบนะคะ ไม่ว่ารถคันนั้นๆ จะมีถังกี่ใบก็ตาม ถ้ามีอายุถังไม่เกินหนึ่งปีเพียงแค่หนึ่งใบก็จะมีสติกเกอร์สีเหลืองอันนี้ติดอยู่ เวลาที่เราต้องการจะไปเติมก๊าซ ซี เอ็น จี หรือ เอ็น จี วี ที่ปั๊มนั้น เราจะต้องนำรถเข้ามาตรวจสอบก่อน ที่ศูนย์ที่ได้มาตรฐาน ลูกค้าสามารถ search หาได้ตาม Google หรือตามโซเชียลทั่วไปนะคะว่า ศูนย์ไหนที่ได้มาตรฐานและสามารถตรวจสอบให้เราอย่างปลอดภัยและตรงตามกรมขนส่งทางบก อย่าลืมนะคะ ตรวจสอบกันดีๆ เราเข้าไปตรวจสอบแล้ว เราจะได้ใบตัวนี้มานะคะ คือใบวิศวะที่ตรวจสอบนั่นเอง ซึ่งจะมี คิว อาร์ Code ทั้งสองด้านนะคะ ด้านซ้ายมือจะเป็น คิว อาร์ Code ที่บอกผลการตรวจสอบถังของเรา ซึ่งตัวนี้สำคัญนะคะ เราจะได้รู้ว่ารถของเราที่ใช้ถังก๊าซ ซี เอ็น จี หรือ เอ็น จี วี นั้นปลอดภัยหรือไม่ ส่วนทาง คิว อาร์ Code ทางด้านขวาอีกหนึ่ง คิว อาร์ Code นั่นก็คือใช้สำหรับการสแกนเติมก๊าซ ซี เอ็น จี หรือ เอ็น จี วี นั่นเอง อย่าลืมนะคะลูกค้าไปตรวจรถให้มั่นใจถึงความปลอดภัยของตัวท่านเอง มงคลออโต้เซอร์วิสมาที่เดียวจบครบทุกบริการอย่างแน่นอน เรามีการตรวจถังก๊าซ ซี เอ็น จี เอ็น จี วี และ แอล พี จี นะคะ รับประกันเลยค่ะว่าที่นี่ปลอดภัยได้มาตรฐานตรงตามกรมขนส่งทางบกอย่างแน่นอน และที่สำคัญนะคะ เรามีวิศวะประจำศูนย์ด้วย ลูกค้าสบายใจหายห่วงในเรื่องของความปลอดภัยได้เลยค่ะ อย่าลืมนะคะ สนใจสามารถติดต่อสอบถามได้ที่ตามเบอร์ด้านล่างนี้เลย หรือ walk in เข้ามาสอบถามก่อนก็ได้นะคะ แต่กะทิเตือนไว้ก่อนนะคะว่าช่วงนี้รถเยอะ ลูกค้าอาจจะต้องรอกันนิดนึง เราเจอกันนะคะที่ตรอมงคลออโต้เซอร์วิส เจอกันกับกะทิและทีมงานค่ะ บ๊ายบาย
สถานที่สะดวกสบายนึกถึงเรา Service มาที่เดียวจบ รถบริการ รถบริการ